สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko วันนี้เราจะมาสอนการสร้างหมวดหมู่ให้กับวิดีโอ ที่เราสร้างไว้ใน YouTube หรือสร้าง playlist เป็นวิธีที่ง่ายมาก เราจะ สร้าง หมวดหมู่ขึ้นมาในขณะอัปโหลด วิดีโอ พอเราอัปโหลดวิดีโอปุ๊บเราสร้างเลย ง่ายมากนะครับ แล้วก็เราจะมีไฟล์ทดลองอยู่ 2 อันคือ Sujiko 1 กับ Sujiko 2 Sujiko 1 ก็จะให้อยู่ใน playlist ที่เราสร้างขึ้นมาชื่อ playlist ทดลองนะครับ ส่วน Sujiko 2 เราจะทิ้งไว้อยู่นอก playlist โดยไม่เข้าไปใน playlist แล้วจะเก็บเข้าไปใน playlist ตอนหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอย่างไร แล้วก็สุดท้ายเราก็จะลบไฟล์ทั้งสองนี้ทิ้ง นะครับ แล้ว playlist มันก็จะไม่โชว์อีกนะครับ ครับเราก็จะเริ่มเปิด เน็ตแล้วก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วเราก็จะทำการ อัปโหลดไฟล์หรืออัปโหลดวิดีโอของเราก็คือ Sujiko 1 นะครับ เดี๋ยวจะอัปโหลด ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปที่ My Channel ก่อนก็คือนี่คือช่องของผมนะครับ ทั้งหมดมีอยู่96 วิดีโอ นะครับ แล้วก็ไปที่ Create Video นะครับ อัปโหลดวิดีโอ แล้วก็ Select File ก็คือเพิ่มไฟล์ แล้วก็ไปหาจากข้อมูลที่เราเก็บเอาไว้ ก็คือ คลิปแล้วก็หมวดหมู่ นะครับ เจอแล้วหมวดหมู่นะครับ เราก็จะเอาไฟล์ Sujiko 1เข้าก่อน นะครับ เนี่ย Sujiko 1มาแล้ว เราก็จะพิมพ์รายละเอียดตรงนี้ว่า ทดลองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ มาเลื่อนข้างล่างเลื่อนลงมาข้างล่างดูที่ select ตรงนี้นะครับ เราก็จะ พิมพ์ครับตรงติ๊กตรง new playlist อันนี้คือ playlist ที่ผมสร้างไว้อยู่แล้ว แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ playlist ที่เราจะตั้งชื่อใหม่ก็คือทดลอง ทดลองนะครับ แล้วก็ create สร้างนะครับ create ก็คือสร้าง โอเค มาแล้ว ทีนี้เราก็จะติ๊กตรง ทดลอง ไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นมาเราติ๊กเลยทดลองแล้วก็ done done ก็คือตกลงนะครับ เนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ที่ ไฟล์ทดลองแล้ว playlist ทดลองแล้วนะครับ เราจะเปิดหน้านี้ หน้าที่1นะครับ หน้าที่1โชว์เป็นหน้าโชว์ ทีนี้เราก็ next ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ publish ก็คือตีพิมพ์เผยแพร่ นะครับ แล้วก็ publish เผยแพร่นะครับ ก็คือการอัปโหลดไฟล์ปกติที่ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วนะครับโอเค แล้วก็ปิดตัวที่ให้แสดงที่ไหนบ้าง นี่ไงขึ้นมาแล้วไฟล์ที่1นะครับ ก็คือ Sujiko 1นะครับ ทีนี้เราก็จะไป create ใหม่เพื่อเอาไฟล์ที่ 2 ขึ้นมานะครับ select ไฟล์ก็คือเลือกไฟล์ แล้วก็เอา Sujiko 2 ขึ้นมานะครับ โดยที่เราจะไม่เก็บไว้ใน playlist Sujiko 2 จะอยู่นอก playlist นะครับ เนี่ยพอมาได้แล้วแล้วก็พิมพ์ทดลอง 2 นะครับ เราก็จะเลือกตัวกลางนี้เป็นตัวหน้าโชว์ select ตรงนี้เราจะไม่เลือกนะครับ เราจะไม่เลือกให้มันเข้าไปอยู่ใน playlist เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสอนตอนหลังว่าจะเอาเข้าไป playlist ได้ยังไง เนี่ยมันจริงๆมันมีทดลองเราติ๊กปุ๊บมันจะเข้าไปที่ทดลองใช่ไหมครับ แต่เราไม่เลือกนะ โอเคมาแล้ว ทีนี้เราก็จะ next ต่อไปนะครับมาแล้วเราจะตั้งหน้า 2 นี่เป็นหน้าแรกแล้วก็ next ต่อไปนะครับ next อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ publish ตีพิมพ์เผยแพร่นะครับ ออกไปแล้วก็ปิด ได้แล้ว 2 ไฟล์ อันนี้ไฟล์ที่ 1 กับไฟล์ที่ 2 มาแล้ว Sujiko 1 กับ Sujiko 2 นะครับ แล้วก็ไปที่ช่องของเราไปที่ช่องของเรานะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูที่ playlist เนี่ยไฟล์ 2 ไฟล์ขึ้นมาแล้วจะดูที่ playlist ไฟล์เนี่ย playlist ทดลองเห็นไหม playlist ทดลอง เราก็เลือกเข้าไปดูเห็นไหมมี Sujiko 1อยู่ข้างใน Sujiko 2ไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวเราจะไปเอา Sujiko 2เข้ามาอยู่ใน playlist นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ My Channel ก่อน ก็คือช่องของเราก่อน แล้วก็ติ๊กตรงมันมีใต้วิดีโอนะครับ ใต้วิดีโอเห็นไหมฮะ ใต้วิดีโอมันจะมี 3 จุดอยู่ ใต้วิดีโอมี 3 จุดอยู่ แล้วก็ติ๊กเข้าไป อันนี้เราเปิดเฉยๆนะครับ เปิดให้ดูเฉยๆไม่มีอะไร แล้วก็กลับไปที่ช่องของเรานะครับ เราจะไปติ๊กตรงใต้วิดีโอทางขวามือจะมีอยู่ 3 จุดนะครับ เนี่ยแล้วก็เขียน save to playlist ติ๊กเลย save to playlist ก็คือบันทึกเข้าไปใน playlist นะครับ เราจะเอาตัวนี้เข้านะครับ2เข้า แล้วก็เข้าให้เลือกแล้วก็เลือกที่ทดลองเขาบอกเข้าไปที่ไหนขึ้นมาบล็อกนี้เราก็พิมพ์คำว่าทดลอง เสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วก็กลับไปที่ Channel ของเราได้เลยนะครับ มาดูที่ playlist นะครับมาดูที่ทดลอง เราติ๊กตรงข้างล่างนี้ก็คือ new playlist เห็นไหม2อันเข้ามาแล้ว Sujiko 1กับ Sujiko 2เข้ามาอยู่ใน playlist หมดแล้ว นะครับ เป็นวิธีง่ายๆทีนี้เราก็จะมาดูช่องของเราแล้วก็มาดูว่า เราก็จะมาลบไฟล์แล้วตอนนี้ก็ไปที่ management นะครับ management ปุ๊บ แล้วก็ติ๊ก คำสั่ง4จุดอยู่3จุดทางขวามือนะครับแล้วก็ delete นะครับเนี่ยติ๊ก3จุดนี้แล้วก็ delete forever แล้วก็ ix เนี่ย accept แล้วก็ delete หายหมดแล้วนี่คือวิธีลบไฟล์หมดไปแล้ว นะครับ ทีนี้เราจะกลับไปดูที่ช่อง channel ของเรานะครับช่องของเราเห็นไหมหมดแล้วไม่มีแล้ว playlist หาย ไอ้ playlist ที่เราสร้างไว้ทดลองก็คือเขาก็ไม่เปิดแล้วเพราะว่าไม่มีข้อมูลไม่มีวิดีโอในนั้นมันก็จะไม่เปิดให้ เนี่ยนี่คือ playlist ของเราทั้งหมด มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะทีนี้เราจะไปดูที่วิดีโอถ้าเราไม่สร้างหมวดหมู่เห็นไหมครับ96วิดีโอ96คลิปอยู่ในนี้มันก็จะหาอะไรไม่ค่อยเจอเห็นไหมครับมันจะยุ่งยากในการที่จะเอามาดู นะครับดังนั้นเราก็ควรจะสร้าง playlist เอาไว้เนี่ย เราจะไปดูอะไรบ้างนะครับมันก็ง่ายสำหรับผู้ที่จะเข้าไปดู เดี๋ยวเราจะไปดูสอนภาษาฮกเกี้ยนวันละคำว่าตรงนี้จะมีอยู่31คลิป นะครับแต่นี่ลองเปิดดู playlist อื่นดูนะครับอันนี้ playlist อื่น ของคนอื่นเขานะครับ อันนี้จะเป็นของหมอนะครับแล้วก็ลองเปิดดู ทีนี้เราก็ไปที่ My Channel แล้วก็ ไปที่ playlist ใหม่แล้วก็จะเข้าไปที่สอนภาษาฮกเกี้ยนเนี่ยข้างล่างนี่ครับ เราเข้าไปดูมีอยู่31เนี่ยฮะทางขวามันจะเรียงมาหมดเลย เนี่ย แล้วเราก็มา เห็นไหมมี31คลิปถ้าจะเอาคลิปที่31ก็เลื่อนลงมาแล้วก็กด enter มันก็จะเปิดวิดีโอให้เรา นะครับ โอเคครับผมก็เป็นวิธีง่ายๆ ลองทำดูนะครับ จริงๆมันมีหลายวิธีวิธีนี้ง่ายสุดแล้วครับผม ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก 45 บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ